คนติดตามแต่เรื่องการเมืองไม่สนใจดูละคร อาจจะเป็นเพราะการเมืองไทยวันนี้สนุกกว่าละครซับซ้อนยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีและตอนนี้รายการบันเทิงแนวสัมภาษณ์ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการสัมภาษณ์คนในแวดวงการเมืองเพราะเรตติ้งสูงกว่าการสัมภาษณ์ดารา
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up นะครับทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับทางช่องทางต่างๆของ Connect the Dot นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ Spotify Podcast Connect the Dot เติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามและก็กดอะไรก็ตามดีครับเพื่อให้คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก Connect the Dot แล้วก็ Sum Up ด้วยนะครับวันนี้เรื่องที่เรานำมาพูดคุยกันเป็นเรื่องในวงการสื่อกันบ้างครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังมีใครดูโทรทัศน์ไหมครับไปถามเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดูโทรทัศน์แล้วครับถามว่ารู้จักละครไหมอย่างเช่นมาตาลดาอย่างเงี้ยและผมบอกยังรู้จักอยู่ครับแต่ว่าวิธีการรับชมไม่ใช่วิธีการรับชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์อีกต่อไปเขารับชมผ่านเช่นสตรีมมิ่ง YouTube บางสถานีโทรทัศน์จะมีการทำแอปพลิเคชันของตัวเองการที่คนจะรอดูรายการโทรทัศน์ละคร ซึ่งถือว่าเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับตามเวลาออกอากาศเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่จำเป็นเพราะคุณสามารถที่จะดูย้อนหลังที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเราพูดถึงธุรกิจโทรทัศน์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่จะสามารถหารายได้สูงสุดภาษาเขาเรียกว่า prime time ก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งครับไปถึงประมาณ4ทุ่มและรายการที่ถือว่าในอดีตเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นรายการที่ทำเงินให้กับสถานีโทรทัศน์ได้เป็นอย่างมากก็คือละครหลังข่าวบ้านทรายทองดาวพระศุกร์คู่กรรมเรตติ้งที่เคยสูงมากสมัยก่อนเนี่ยเรตติ้ง 30-40 แต่ยุคนี้ไม่มีแล้วเรตติ้ง 30-40 แบบนั้นปัจจุบันนี้ครับถ้าเราไปดูในช่วง prime time 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณเนี่ยหลายสถานีโทรทัศน์ปัจจุบันอย่างช่อง7กับช่อง3ก็ไม่ได้เสนอละครแบบเป็นละครใหม่7วัน เราเริ่มเห็นเรื่องของการ rerun ละครช่อง7ครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศว่าตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เนี่ยช่อง7เนี่ยเขาจะมีการนำละครลมพัดผ่านดาวมีคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อแล้วก็คุณติ๊กเจษฎาพรผลดีเนี่ยซึ่งเป็นผู้จัดด้วยแล้วก็ร่วมแสดงด้วยแล้วก็คุณเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลเนี่ยมาแสดง แต่วิธีการของช่อง7คือ เดิมละครหลังข่าวเนี่ยจะออกอากาศประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงช่อง7ออกอากาศเพียงชั่วโมงเดียวแต่ให้ออกอากาศ4วันรวดคือจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็ต่อด้วยซีรีส์เกาหลีคู่ซี้ผีคุณหมออีก1ชั่วโมงซึ่งว่ากันว่านี่คือความเปลี่ยนแปลงในรอบ30ปีของละครหลังข่าวของช่อง7ก็คืออาจจะเรียกง่ายๆว่าย้อนไปยุคของคุณสุรางค์เปรมปรีหรือว่าคุณแดงเสียด้วยซ้ำละครของช่อง7เองวันศุกร์ก็มีรายการมวยก็คือวันแชมเปี้ยนส่วนเสาร์อาทิตย์ก็แทบจะเป็นช่วงเวลาของละครรีรันแล้วเสียด้วยซ้ำซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งฮะ ช่อง 3 เองก็เคยมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมคงจำได้ว่าก่อนจะมีละครไทยให้ชม ยุคหนึ่งช่อง 3 ก็เอาเปาบุ้นจิ้นมาฉายก่อนละครไทย หรือยุคหนึ่งที่เรียกว่าสั่นสะเทือนมากคือการเอา F4 มาฉายทุกวันศุกร์ผมจำได้เลยฮะมันก็เลยเริ่มเกิดคำถามที่ตอนนั้นทำให้ผู้จัดละครนักแสดงก็ดีเกิดคำถามครับว่าโอ้โหตอนนี้สงสัยจะโดนซีรีส์เกาหลีซีรีส์ไต้หวันเนี่ยมาชิงส่วนแบ่งเสียแล้วขณะเดียวกันครับผู้ชมถ้าเราไปดูผังรายการของช่อง 3 ปัจจุบันนอกจากมีรายการข่าวจะเป็นของคุณสรยุทธ์ของคุณหนุ่มกรรชัยของคุณไก่ภาสิทธิ์ของคุณกิติแล้วอีกรายการหนึ่งที่ช่อง 3 มีเกือบทั้งวันคือละครและส่วนใหญ่เป็นละครรีลันนะแรงเงากงกรรมบุพเพสันนิวาสรวมทั้งทองเนื้อเก้าก็จะเอามาฉายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับทำให้ขณะนี้ละครใหม่ของช่อง 3 เนี่ย ก็จะมีเพียงแค่ 2 เรื่องต่อสัปดาห์เท่านั้นก็คือจันทร์อังคารกับพุธพฤหัสแม้แต่ช่องวันเองที่มีรายการละครเป็นแม่เหล็ก ก็จะเห็นว่าในบางช่วงเสาร์อาทิตย์ก็มีละครรีรันครับวันธรรมดากลางวันก็มีละครรีรันแม้แต่ช่วงกลางคืน prime time ช่องวันก็มีการเอาละครมา rerun ด้วยเช่นกันสาเหตุมันเกิดอะไรขึ้นขาประจำที่ดูทีวีซึ่งยังมีอยู่นะคุณผู้ชมฮะแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีเสียงค่อนก่อนว่าคนดูทีวีส่วนใหญ่คือคนแก่มันก็มีเสียงบ่นฮะอย่างเช่นไม่มีละครใหม่ให้ดูแล้วเหรอทำไมมีแต่ละครรีรันไปจนถึงแน่นอนครับสถานีต่างๆเนี่ยเขาจะมีดารานักแสดงในสังกัดถูกไหมฮะ การที่การผลิตละครลดลงมันก็มีผลทำให้ดารานักแสดงมีงานน้อยลงตามไปด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่ละครรีรันตอนนี้มันเป็นเพราะว่าการถ่ายทำยังทำได้ไม่เต็มที่หรือเปล่าจะบอกแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับผู้ชมเพราะว่าโควิด -19 ก็ผ่านพ้นมาแล้วข้อจำกัดในเรื่องของการถ่ายทำมาตรการต่างๆนั้นก็ผ่อนปลนผ่อนคลายจนเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยการถ่ายทำเนี่ยเป็นปกติแล้วด้วยซ้ำคำตอบก็คือพฤติกรรมการชมโทรทัศน์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะคุณสามารถจะดูที่ไหนก็ได้อีกประเด็นหนึ่งครับนั่นก็คือว่างบโฆษณานั่นเองภาวะเศรษฐกิจมีผลต่องบโฆษณาถ้าช่วงนี้ไม่มีการเปิดตัวสินค้าใหม่การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนยังไม่กลับคืนมาก็ไม่ได้มีการลงโฆษณาตามปกติอย่างที่ควรจะเป็นเพราะรายการละครคุณผู้ชมเป็นรายการที่มีการลงทุนสูง ต่อตอนหนึ่งเนี่ยเป็นหลักล้านบาทถ้าคุณผู้ชมเห็นมีโฆษณาโปรโมทรายการภายในช่องเยอะหรือที่ภาษาเขาเรียกกันว่า in-house นั่นแหละครับหมายความว่ามันมีช่องว่างเกิดขึ้นในการขายโฆษณาคุณไม่สามารถขายโฆษณาได้เต็มและปัจจุบันก็อาจจะเรียกว่าน้อยมากแล้วที่จะมีรายการหรือละครเนี่ยที่สามารถขายโฆษณาได้เต็ม 100% นอกจากว่ารับความนิยมมากมีเรตติ้งที่ดีมากเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแม้ก่อนหน้านี้จะมีการคาดการณ์ว่างบโฆษณาเนี่ยน่าจะฟื้นหลังจากมีการเลือกตั้งและรัฐบาลใหม่ก็คือประมาณ 2-3 เดือนหลังจากการเลือกตั้ง ซึ่งแม้ว่าจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นได้ ก็จะต้องใช้เวลากว่าที่จะมีการจับจ่ายใช้สอยการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ดังนั้นในช่วงเวลานี้มันก็เลยทำให้ประชาชนผู้บริโภคก็อาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของกำลังซื้อการจับจ่ายใช้สอย ธุรกิจผู้ประกอบการต่างๆ อาจจะชะลอเรื่องของการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ หรือการทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจจะเป็นทิศทางไหน ผู้บริโภคจะมีทิศทางเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเราดูจากงบโฆษณาครับที่นิวสันประเทศไทยรายงานในครึ่งแรกของปีนี้ บอกว่ามูลค่าเม็ดเงินลดลงเล็กน้อยครับ 0.16% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว มีมูลค่าอยู่ที่ 55,530 ล้านบาท และสื่อทีวีก็ยังมีสัดส่วนของการใช้เม็ดเงินโฆษณาสูงสุดที่ 57% แม้ว่าปัจจุบันหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะออนไลน์อาจจะมีเม็ดเงินมากกว่าหรือเปล่า แต่ว่านิวสันเนี่ยเวลาเขาวัดเนี่ยเขาวัดทั้งหมด ถ้าเราดูจากตัวเลขนี้ ละครมันมีต้นทุนการผลิตที่สูง เขาบอกว่าความสนใจของคนตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของละครอย่างเดียว เพราะว่าคอนเทนต์มันมีหลากหลายมากขึ้น อย่างเช่นคุณหนุ่มเมืองจันทร์หรือว่าคุณสรกลอดุลยานนท์ครับเล่าผ่านคอลัมน์ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ บอกว่าน้องที่เป็นฝ่ายบริหารของสถานีโทรทัศน์เล่าว่าตอนนี้ละครโทรทัศน์หรือรายการบันเทิงเนี่ยเรตติ้งตกมาหลายเดือนแล้ว แต่เรตติ้งรายการข่าวกลับเพิ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนถึงวันนี้ คนติดตามแต่เรื่องการเมืองไม่สนใจดูละคร อาจจะเป็นเพราะการเมืองไทยวันนี้สนุกกว่าละครซับซ้อนยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลี และตอนนี้รายการบันเทิงแนวสัมภาษณ์ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการสัมภาษณ์คนในแวดวงการเมืองเพราะเรตติ้งสูงกว่าการสัมภาษณ์ดารา เหมือนอย่างที่สื่อมีการไปสัมภาษณ์คุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์ครับกรรมการผู้บริการใหญ่สายธุรกิจโทรทัศน์สำนักผู้บริหารบริษัท BC World จำกัดมหาชนหรือ BC เจ้าของสถานีโทรทัศน์ช่อง3 HD ก็บอกว่าทีวีเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่บนความเชื่อมั่นของเจ้าของสินค้าของนักลงทุนโดยมีปัจจัยอื่นมาประกอบหลายอย่างขึ้นอยู่กับการควบคุมของรัฐเวลาจะโตก็โตได้ไม่เต็มที่แต่เวลาจะร่วงก็จะไม่ร่วงฮวบฮาบซึ่งช่อง3ก็ยอมรับว่าช่อง3เนี่ยมีต้นทุนการผลิตละครต่อปีเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านบาทกับละครปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 25 เรื่องแต่ปีนี้เนี่ยจากภาวะเศรษฐกิจหรือเม็ดเงินโฆษณาลดลงก็เลยต้องตัดระยะเวลาละครต่อตอนจากเดิมเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง ก็ลดลงเหลืออยู่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งก็เป็นไปตามเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนั่นจึงทำให้คอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าละครใหม่ๆเนี่ยเมื่อโฆษณามันยังกลับมาไม่เต็มที่การรอคอยให้สถานการณ์เศรษฐกิจธุรกิจมันกลับมามันฟื้นตัวกำลังซื้อกลับคืนมามันก็จะดีกว่าเพื่อให้รับประโยชน์สูงสุดทั้งในเชิงของเรตติ้งด้วยแล้วก็รายได้โฆษณาด้วย การผลิตละครของโทรทัศน์คือรายได้มาจากโฆษณามันไม่ได้เป็นรายได้ที่มาจากการสตรีมมิ่งหรือรายได้ที่ให้รับชมผ่านออนไลน์ขณะเดียวกันครับไปดูผลการดำเนินงานไตรมาสแรกของปี 2016 ของ BC เนี่ยมีรายได้รวม 996 ล้านบาทลดลง 19.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่มีกำไรเพียงแค่ 3.7 ล้านบาทเท่านั้นลดลง 7.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 173 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับในอดีต ช่อง3เนี่ยเคยมีกำไรต่อไตรมาสเนี่ยเป็นพันๆล้านนะ แล้วก็ยังไม่นับรวมการเปลี่ยนแปลงของช่อง 7 HD ช่อง 7 เนี่ยเดิมเนี่ยเขาใช้ความสำคัญกับเวลาละครหลังข่าวเป็นอย่างมาก อาจจะมีการถ่ายทอดกีฬาบ้างเป็นบางครั้ง แต่ตอนนี้ทุกวันศุกร์ช่อง 7 ให้เวลากับรายการมวยวันลุมพินีครับที่ถ่ายทอดทุกคืนวันศุกร์แทนละครหลังข่าว ซึ่งก็สามารถทำเรตติ้งได้ดีและหลังจากที่ทีวีดิจิตอลเองก็มีการนำเสนอรายการมวย โดยเฉพาะในช่วง prime time มากขึ้น เมื่อมวยวันลุมพินีมีความน่าสนใจ และทำให้รายการละครหลังข่าว ก็อาจจะไม่ใช่รายการเดียวที่สร้างเรตติ้งและก็รายได้สูงสุดได้อีกต่อไป ละครไทยเองก็มีปัญหาครับ ปัญหาคืออะไร เนื้อเรื่อง ถ้าให้คุณผู้ชมดูละครเดิมๆ ขออนุญาตนะบ้านทรายทองดาวพระศุกร์คุณผู้ชมเองก็อาจจะรู้สึกว่า เบื่อแล้วอะเคยดูมาตั้งแต่เด็กแล้ว รู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันเป็นแบบนี้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเนื้อเรื่องของละครเอง มันก็ไม่เหมาะกับยุคกับสมัยในยุคปัจจุบันด้วย ช่อง 3 เองก็บอกครับบอกว่าปัญหาเนี่ยมันคือการขาดแคลนบุคลากรในวงการเขียน ผู้จัดละครก็มีมากขึ้นจำนวนนักเขียนก็มีอย่างจำกัดทำให้นิยาย มันก็มีอยู่ซ้ำไปซ้ำมา ช่อง 3 ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสร้างพล็อตละครขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้ลักษณะของละครปัจจุบันก็เลยมี 3 แบบคือ 1. สร้างจากนิยายที่เราคุ้นเคยกันดีนักเขียนชื่อดังต่างๆ 2. จ้างนักเขียนเขียนพล็อตเรื่องขึ้นมาเองอิงตามเหตุการณ์ปัจจุบันมันจะได้ความสดใหม่ และ 3 ก็คือการซื้อลิขสิทธิ์ละครจากประเทศอื่นมาผลิต ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะเห็นนะครับว่ารูปแบบละครจากต่างประเทศที่เราซื้อเข้ามาผลิตในรูปแบบของไทย ซึ่งจะง่ายกว่าทุกเวอร์ชั่น เพราะว่าจะช่วยขายสปอนเซอร์ได้ง่าย แล้วก็ต่อยอดไปสู่เรื่องของการทำ IMC หรือว่า Integrated Marketing Communication เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพารายได้จากโฆษณาเพียงอย่างเดียว เช่นรายได้จากการจัดอีเวนต์ทำของที่ระลึก merchandise อะไรต่างๆ แม้แต่เรื่องของการให้เจ้าของสินค้าครับ มาติดต่อดาราในช่อง ซึ่งอาจจะให้โอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าเหล่านั้น ก็สร้างรายได้ในส่วนของการบริหารศิลปินในสังกัดอีกด้วย ยุคก่อนธุรกิจทีวีเนี่ยมีแค่ 6 ช่องหลัก ช่องเอกชนเนี่ยมีเพียงแค่ 2-3 รายเท่านั้น และหลักๆก็คือช่อง 7 HD กับช่อง 3 HD ซึ่งเคยเป็นเสือนอนกิน เป็นรายใหญ่ในอุตสาหกรรมโทรทัศน์มีรายได้เป็นหลักหมื่นล้านบาทกำไรหลายพันล้านบาท นับตั้งแต่มีทีวีดิจิตอลตั้งแต่ปี 2017 จนถึงขณะนี้เนี่ยกำลังจะครบ 10 ปีเนี่ย รายได้ที่เคยเป็นหมื่นหมื่นล้านกำไรที่เคยอยู่หลายพันล้านบาท ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ หรือจริงๆถ้าเราไม่เทียบกับช่องใหญ่ๆ อย่างช่อง Workpoint หรือช่อง Mono ก็จะมีพวกรายการร้องเพลง มีคอนเทนต์ที่มีความหลากหลาย และรวมทั้งคอนเทนต์ในปัจจุบันซึ่งมีมาก เช่น Facebook YouTube Streaming เห็นไหมครับ ทุกวันนี้ธุรกิจสื่อไม่ง่ายแบบเดิม เพราะเรามีลูกกระตาเพียง 2 ลูกเท่านั้นนะ หูแค่2หู ในการที่จะชมและดู ดังนั้นจะต้องเลือกฮะว่าเราจะดูอะไรและรับชมอะไรที่เหมาะกับเราเนี่ยแหละฮะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ละครหลังข่าวแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจสื่อนั่นเอง อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับเหมือนอย่างชื่อของ Sum Up เนี่ยแหละฮะที่เราเนี่ยพยายามทำเรื่องธุรกิจให้ง่ายและใกล้ตัวที่คุณคิดให้ผู้ชมได้ฟังกันแบบนี้เนี่ยแหละครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมติดตามเราได้นะครับในทุกช่องทางของเรานะ Facebook YouTube Spotify Podcast และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต่วย ภคพงศ์ อุดมกัลยารักษ์ลาผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ